วันนี้จะมารีวิวครับรถอีกหนึ่งคันครับ อันนี้คือสายคลีนครับ ดูเรียบๆสวยๆ เจ้าของกำลังเก็บอยู่ครับ เดี๋ยวน่าจะได้ลงประกวดกันละ เรามาดูกันบ้างว่า ใช้อะไรครับ ผมไล่จากข้างหลังก่อนเลย ล้อนี่ครับล้อใช้ของยักษ์ซ่าครับ เป็นล้อเงินของยักษ์ซ่าครับ เป็นล้อยิงทรายนะครับ ดูผิวเขาครับ ผิวของยักษ์ซ่าทำมาสวยนะครับ อ่าผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับ ของยักษ์ซ่า ถ้าสนใจสั่งผมได้ครับสำหรับล้อยักษ์ซ่า ท่อนี่ เป็นของช่างแบงค์ครับ ช่างแบงค์นครสวรรค์ครับ สนใจพิมพ์ได้เลยครับ เฟซช่างแบงค์นครสวรรค์ครับ ผ่าดีครับ เลือกเสียงได้ครับ จะเอาท่อมาผ่าหรือจะซื้อมีขายครับ มาถึงเบาะครับ เบาะนี่ของของป่องครับ ป่องชัยนาทหรือที่รู้จักกันว่าเดี๋ยวตั้งฉายาให้ใหม่ครับ ป่องนาปีครับ ป่องป่องนาปีนะ เบาะทำสวยครับ ผ้าซ้ายได้แดงครับ อันนี้ป่าทรงเดิมครับ เปลี่ยนเปลี่ยนผ้าเฉยๆมาเรามาดูข้างหน้าครับ เป็นแต่งเรียบๆครับ เจ้าของยังไม่ยังไม่เก็บนะครับก็ค่อยๆเก็บไปอยู่ น็อตนี่ก็ไล่เก็บ ไล่เก็บเพิ่งน็อตนี่เป็นน็อตเลสหมดนะครับ น็อตเลส ข้างบนนี่ก็ใส่ปั๊มเดิม แต่ใส่น็อตเลสไปครับ ใส่น็อตเลส นี่ครับมาดู ฝั่งนี้ใช้เพลาเดิม เน้นความทนครับ แต่ฝั่งนี้ใช้ อ่าน็อตเลสเป็นไง ทนด้วยสวยด้วย ค่อยๆเก็บกันไปครับ โช้ค มาโช้คโช้คครับ โช้คใช้ของ วาย เอส เอส ครับ นี่ครับ เจ้าของไล่เก็บ เป็นน็อตเลสมาเลยครับ นี่กันตก เพื่อกันตก ก็ใช้เป็นน็อตเลส นี่ครับน็อตเลสทั้งนั้นเลย ต่อไปก็เหลือทำสี่แข้งเก็บโช้คหน้า ก็ อีกไม่เท่าไหร่ครับ ก็ได้ ก็จะได้ลงประกวดนะครับ สนใจอะไรครับอะไร งานไม่รู้จักเฟซช่างป๋องก็ทักหาผมได้ครับ ช่างแบงก์ก็ทักหาผมได้ครับล้อของยักษ์ซ่าผมก็ขายครับ ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ สนใจอะไรตัวไหนครับ สอบถามกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวรถ ให้ดูกันเรื่อยๆครับ อันนี้ของเฟซชื่อเสือยิ้มยากครับ นี่ครับเฟซเฟซเจ้าของรถนะครับ ทำงานที่โรงกลึงครับ อ่า วันนี้ไปก่อนครับ ไปก่อน บ๊ายบาย